รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูอุค่ะ เราเจอกัน 3 วันรวดเลยใช่ไหมคะพี่ป.4 ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูอุในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.4 นั่นเองค่ะ จากภาพก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่กันค่ะ เป็นบทที่ 3 แล้วนะคะเป็นบทที่ 3 แล้วค่ะ ในเรื่องของการคูณและการหารค่ะสำหรับการคูณการหารนะคะ เบื้องต้นเราได้เรียนไปแล้วในตอนอยู่ชั้นป.3 นั่นเองค่ะ แต่คนไหนที่รู้สึกตัวเองยังไม่มั่นใจนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เรามาเริ่มกันใหม่นะคะค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปในส่วนของการคูณเลยนั้น ปกติเนี่ยเวลาคูณเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์อะไรนะ ที่มาช่วยให้เราเนี่ย คูณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหรือว่าสนุกมากยิ่งขึ้น นั่นก็คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ คือสูตรคูณนั่นเองค่ะสำหรับต้นคาบนี้นะคะครูจะชวนเด็กๆมาออกแบบสูตรคูณของตัวเองกันค่ะ คนไหนที่มีสูตรคูณแล้วนะคะ เผื่อว่าอยากปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมสูตรคูณของตัวเอง ก็สามารถดูตัวอย่างได้เหมือนกันค่ะ และคนไหนที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถสร้างสูตรคูณไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างสูตรคูณงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างสูตรคูณตัวอย่างที่1นะคะ จะเป็นสูตรคูณที่เป็นแม่2ถึงแม่12เลยนะคะ เป็นแบบ AC นั่นเองนะคะเป็นแบบ AC มีรูปร่างให้เลือกหลากหลายรูปร่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ เป็นสัตว์แบบนี้หรือว่าจะเป็นผลไม้นะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะชอบแบบไหนก็สามารถวาดหรือออกแบบได้เลยค่ะ ทีนี้ มันเป็น A4 ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงเนี่ย เราก็อาจจะต้องนำไปเคลือบนั่นเองนะคะ เพื่อว่าโดนหลายๆ ครั้งจับหลายๆ ครั้งก็จะไม่ยับ หรือถ้าบังเอิญน้ำหกใส่มันก็จะได้ไม่เปียกค่ะนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างในรูปแบบที่1ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อสิ ตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นสูตรคูณที่เป็นแบบการ์ดนั่นเองนะคะ จากเมื่อกี้เนี่ยเด็กๆสามารถที่เป็นแผ่นนะคะสามารถนำมาตัดได้นั่นเองนะคะนำมาตัดเป็นการ์ดแบบนี้นะคะหรือจะเย็บเป็นเล่มเย็บมุมต่างๆก็ได้เหมือนกันค่ะนี่ก็คือตัวอย่าง สูตรคูณที่เป็นการ์ดค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นสูตรคูณที่เป็นแบบพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ สูตรคูณอันนี้นะคะก็คือเป็นขนาดกระทัดรัดหน้าพกพาใส่กระเป๋าได้สะดวกนะคะดูซิอันนี้นะคะจะเป็นสูตรคูณเริ่มตั้งแต่แม่2ถึงแม่25เลยนะคะเขาเพิ่มความแข็งแรงโดยการนำไปเคลือบแล้วก็เจาะรูแล้วก็ใส่ห่วงนะคะจะได้เปิดได้ง่ายเห็นไหมจะเป็นตามลำดับตั้งแต่แม่2ถึงแม่25เลยค่ะนี่ก็คือตัวอย่างอีกแบบหนึ่งค่ะส่วนตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยครูรู้สึกแบบ ติดใจมากเลยนะคะก็เลยเอามาให้เด็กๆดูกันสูตรคูณสุดท้ายนะคะก็คือเป็นในส่วนของ สูตรคูณที่เป็น วงล้อค่ะ มันพิเศษยังไงเด็กๆลองสังเกตดูนะคะตรงกลางของวงล้อเนี่ยจะเป็นสูตรคูณแม่1ถ้าเป็นสูตรคูณแม่1ก็จะเขียนด้วย1คูณจากนั้นวงล้อที่2ก็จะเป็น1คูณ1 1คูณ2 1คูณ3ไปจนถึง1คูณ12และขอบสุดท้ายวงล้อสุดท้ายของเขานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของคำตอบนั่นเองค่ะ อย่างเช่น1คูณ1ได้1 1คูณ2ได้2หรือว่า1คูณ12ได้12นั่นเองค่ะนี่ก็คือเป็น สูตรคูณวงล้อนะคะ สำหรับสูตรคูณเนี่ยเด็กๆอาจจะออกแบบได้หน้าตาที่หลากหลายกว่านี้นะคะก็ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ขอให้เด็กๆเนี่ยสนุกไปกับการทำสูตรคูณนะคะ คนไหนทำสูตรคูณเสร็จแล้วนะคะคาบหน้าครูก็จะขอดูสูตรคูณนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการมาแชร์ไอเดียกันแล้วก็รวมถึงเป็นคู่มือหรือว่าเครื่องมือที่จะใช้ให้เราเนี่ยคูณได้สนุกแล้วก็เรียนรู้กันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะค่ะทีนี้ถ้าสำหรับคนไหนเนี่ยบอกว่าครูขาหนูทำสูตรคูณแล้ว ท่องก็แล้วค่ะแต่ว่ายังจำสูตรคูณไม่ได้นะคะครูอุมีเทคนิค วันนี้ครูอุ้มมีเทคนิคในการให้เด็กๆเนี่ยท่องจำสูตรคูณขึ้นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเทคนิคนี้นะคะก็คือเป็นเทคนิคที่ชื่อว่าสูตรคูณแสนสนุกนั่นเองนะคะชื่อว่าสูตรคูณแสนสนุกแต่สนุกยังไงนะคะเรามาเริ่มทำสูตรคูณแสนสนุกนี้กันเลยค่ะ สำหรับสูตรคูณแสนสนุกนี้นะคะเริ่มต้นก็คือเด็กๆเนี่ยต้องเตรียมกระดาษนะคะกระดาษแผ่นใหญ่ขึ้นมา1แผ่นจะเป็นกระดาษ A4 ที่ต่อกันหลายๆแผ่นหรือว่าจะเป็นกระดาษสีกระดาษห่อของขวัญก็ได้นะคะขอให้มันเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะจากนั้นค่ะเราก็นำมาตีตารางนะคะนำมาตีตารางแต่ขอให้เด็กเนี่ยตีด้วยดินสอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตีแล้วก็ลบออกค่ะทีนี้ตีตารางยังไง ก่อนอื่นค่ะก็แบ่งเป็นแถวแนวนอนนะคะ แบ่งเป็นแถว3แถวด้วยกันนะคะ ก็คือขีดเส้นขึ้นมา2เส้นแบบนี้ค่ะ โดยแต่ละช่องเนี่ยก็ให้มีความกว้างที่เท่าๆกันนะคะ จากนั้นเมื่อเรา ตีเส้นในแนวนอนแล้วต่อไปก็มาแบ่งช่องในแนวตั้งนะคะ ช่องในแนวตั้งเนี่ยขอเป็นช่อง9ช่อง ช่อง9ช่องแสดงว่าเส้นก็ต้องมีทั้งหมดกี่เส้นคะ8เส้นด้วยกันนะคะเด็กๆก็ตีเส้นทั้งหมด8เส้นค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะคะ ไปจนถึงเส้นที่8เลยค่ะ จากนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ก็คือต้องเว้นช่องให้เท่าๆกันนะคะ เมื่อตีเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราก็มาเริ่มเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ โดยจะเริ่มเขียนจากเลข1นะคะ ซึ่งเลข1เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ในช่องที่3นั่นเองค่ะ ถัดมาเว้น1ช่องก็จะเป็นเลข2 เว้น1ช่องก็จะเป็นเลข3ค่ะ ส่วนแถวด้านล่างนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่เลข4 เลข5 เลข6 เลข7สังเกตนะคะ แถวที่2มันจะต้องเยื้องกันกับแถวที่1นะคะ เมื่อเสร็จเลข7แล้วค่ะ ต่อไปก็ลงมาเขียนในแถวที่3ค่ะ ก็คือเลข8 เลข9 แล้วก็เลข0ค่ะ แถวนี้นะคะจะอยู่ตรง กับแถวที่1นะคะ ก็คือแถวของเลข1 เลข2 เลข3ค่ะ
ก็จะมาตกแต่งกันนิดนึงนะคะ เพื่อให้สวยงามสวยงามเหมือนเราเลย ก็อาจจะเพิ่มเติมรูปต่างๆ อาจจะวาดลงไปนะคะ ทีนี้ครูขอยกตัวอย่างรูปภาพที่ครูมีละกันนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองหน่อย ดังนั้นก็เขียน เป้าหมายของเราเลยนะคะว่าผมจะท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ แน่นอนเราจะท่องได้แน่นอนอินชาอัลลอฮ์เราเขียนแปะไว้เพื่อเน้นย้ำเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่สู้ๆให้ตัวเองด้วยนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะสำหรับ สูตรคูณแสนสนุกนะคะ นี่คืออุปกรณ์ส่วนวิธีการเล่นเล่นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวครูอุขอ ตัดภาพจากครูที่นั่งอยู่แบบนี้นะคะ เปลี่ยนไปเป็นท่ายืนนิดนึงค่ะ ปิ้ง สำหรับวิธีการเล่นสูตรคูณนี้นะคะครูอุบอกเลยว่ามันสนุกมากๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เนี่ยตื่น
สูตรคูณที่ครูอุจะมาเสนอนะคะ ก็คือเป็นสูตรคูณแม่5นั่นเองทำไมต้องเป็นแม่5เพราะว่าคิดว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะท่องกันได้ทุกคน ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สูตรคูณนี้เราก็ เปิดให้เป็นแผ่นกว้างๆเลยนะคะเปิดให้เป็นแผ่นกว้างๆเลย
อาจจะใช้สกอตเทปยึดนิดนึงเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะคะโดยสูตรคูณในแต่ละแม่นะคะสามารถใช้ตารางนี้ได้เลยนะคะ เริ่มต้นเราก็ยืนในพื้นที่ว่างค่ะ ยืนในพื้นที่ว่างจากนั้นเราก็ท่องสูตรคูณแม่5เลยค่ะ5 1 5เราก็เคลื่อนตัวเองไปอยู่ใน หมายเลข5ต่อไป5 2 10 5 2 10ดังนั้นเราก็ต้องเคลื่อนตัวเองไปอยู่ในช่องที่เป็นเลข1แล้วก็ เลข0ค่ะต่อไป5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55และ52เป็น60นั่นเองค่ะจบไปแล้วค่ะนี่ก็คือกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยจดจำสูตรคูณได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะก็คือกิจกรรมสูตรคูณแสนสนุกของเรานั่นเองและสำหรับตารางสูตรคูณนี้นะคะเด็กๆสามารถเล่นได้ในสูตรคูณทุกๆแม่เลยค่ะคนไหนที่เล่นเยอะแล้วก็เริ่มท่องสูตรคูณได้เก่งเนี่ยสังเกตได้ว่าเราจะก้าวเท้าได้เร็วยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจดจำได้นั่นเองนะคะนอกจากจำสูตรคูณได้แล้วนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงเหมือนกับออกกำลังกายไปเลยเดินไปซ้ายขวาหน้าหลัง นะคะก็ถือว่าเป็นการ ทำกิจกรรมอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะค่ะทีนี้เราอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวอาจจะทำอีกแผ่นหนึ่งเพื่อมาแชร์กับน้องหรือเพื่อมาแชร์กับพี่ของเรานะคะก็สามารถร่วมทำกันได้นะคะคนไหนทำเสร็จแล้วครูอุมีเกมให้เล่นค่ะวันนี้ คนไหนทำเสร็จแล้วหรือว่าครูคะหนูไม่ได้ทำเพราะหนูเนี่ยท่องสูตรคูณแบบแม่นมากเลย ครูอุมีเกมให้เด็กๆมาเล่นทายความแม่นกันค่ะว่าแต่ว่าจะแม่นจริงไหมนะคะครูอุมีลิงก์อยู่เลยค่ะครูอุมีลิงก์เกมอยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะเด็กๆดูได้ในช่องทางไลน์นะคะดูได้ในช่องทางไลน์ไปกดเล่นเกมกันนะคะครูอุจะรอดูซิว่าคนไหนเนี่ยจะสามารถคูณได้ในระยะเวลาที่เร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องหมดทุกข้อเลยนะคะส่วนคนไหนที่ อาจจะครูขาหนูยังไม่ได้เต็มเลยหนูอยากได้เต็ม ก็สามารถทำได้หลายๆรอบนะคะรอดูซิว่าคนไหนจะได้แชมป์ของห้องป.4 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะกิจกรรมเรื่องสูตรคูณก็ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันคาบหน้าค่ะ มาดูกันซิว่าใครจะได้สูตรคูณแม่นที่สุดในชั้นเลยแล้วก็
มาดูกันนะคะคาบหน้าว่าสูตรคูณของใครเนี่ยหน้าตาเก๋ไก๋ที่สุดออกแบบสร้างสรรค์มากที่สุด รวมถึงมาดูคะแนนรวมกันว่าคนไหนทำเวลาในการคูณสูตรคูณได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ มาสั้นๆเล็กๆค่ะครูอุ๊ก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบาย ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวครูอุ๊ไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย